วันพ่อวันนั้นก็ระลึก ถึงบุพการีผู้มีพระคุณ ก็ทำให้เอิบอิ่ม ว่าเราได้สร้างคุณงามความดีเพื่อพ่อแม่วงศาคณาญาติบุพการีผู้มีพระคุณอย่างเต็มภูมิ นี่ล่ะ มันก็เกิดความเอิบอิ่มเกิดปีติเกิดขึ้น เราดูที่เราว่าเราได้ทำอะไรดีดีๆให้กับพ่อกับแม่หรือยังเราว่า พ่อแม่ตกระกำลำบาก กว่าที่จะเลี้ยงดูเราจนเติบใหญ่ เป็นหญิงและเป็นชาย เราได้สำเนียกดูและลึกถึงสิ่งนี้ไหม ลึกถึงบุญคุณของผู้เป็นพ่อผู้เป็นแม่ไหม ปลาก็ค่อยแกะออกมาทีละชิ้นทีละชิ้นไม่อยากให้ก้างไป ติดคอหรือติดปากหรือถูกปากถูก เนื้อถูก อะไรลูกเลย ทนุถนอมขนาดนั้น เวลานอนก็พัดก็เวียว ยิ่งในสมัยก่อนไม่มีมุ้งไม่มีอะไร ดูพ่อแม่เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้า มันไม่ใช่ธรรมดา และพ่อแม่ก็ต้องการให้ลูกได้ดี ต้องการพึ่งพาอาศัยลูก ลูกไม่ดีพ่อแม่ก็เสียใจ ยิ่งลูกบรรพชาแล้วพ่อแม่เป็นพุทธมามกะดีอกดีใจ อยากเห็นลูก อยู่ในเพศของพระเหลืองพอได้ พ่อถึงจะเหนื่อยยากลำบากแม่ถึงจะเหนื่อยยากลำบาก ก็เกิดปีติเอิบอิ่มในใจ ภูมิใจที่ลูกตัวเองได้บรรพชา ภูมิใจที่ลูกตัวเองได้ประพฤติปฏิบัติตามธรรมตามวินัย ภูมิใจที่สุด ลูกเราเป็นพระที่ดี เป็นเณรที่ดี พ่อแม่ก็เอิบอิ่มยิ้มย่องผ่องใจ ทำงานไม่รู้จักเหนื่อย เพื่อใครก็เพื่อลูก แต่เมื่อเห็นลูกติกาลาเพศไปแล้วเกเร ไม่อยู่ในคันลองแห่งธรรมเหลวแหลก หน้ามือก็เป็นหลังมือ เสียอกเสียใจร้องไห้น้ำตาไหล โหเราคิดเห็นสมัยที่ลูกบวช น้ำตาร่วงอยากจะเห็นผ้าเหลือง พอพ่อแม่ตาย โบราณโบราณ จึงเรียกตามภาษาพื้นบ้านว่าบวชจูงพ่อจูงแม่นี่แหละ เวลาจะตายจิตมันน้อมเข้าสู่บุญสู่กุศล เมื่อจิตมันน้อมเข้าสู่บุญสู่กุศลนี่ มันก็ทิ้งบาปอกุศล ข้างในจิตสุดท้ายก็เข้าสู่สุคติภูมิ ก็ด้วยผ้าเหลืองของลูกของเต้าที่ปฏิบัติตนเป็นพระเป็นสมณะ สมบูรณ์บริบูรณ์ การที่มีบุตรชายนี่ดีแบบนี้แหละ